ได้เลย
ปัญหาบ่มีบ่มีปัญหาหยังเลยเชื่อกับเอ้ยโอว่าสาวแม่ห้างดังมีดาวมีดีว่าอีลีเดอร์เอาสมปากกา นางพี่คือสิ่งที่พี่เอต้องการขอเอาเคยถึงเจาะถึงเจาะถึงเจาะเจาะเจาะถึงเจาะถึงเจาะถึงเจาะเจาะเจาะเดินนางเด้อเดินนางเด้อเดินนางเด้อเดินเดินนางเด้อ
เอวดีขนาดครับผม เอวดีจริงๆครับผม
โดนไปเรามาหลายคนแล้วก็ตามสั่งเรามันบอกกันจังฟังมันบอกห่างจังแกทอได้นอยอยากร่วมชีวิตกับแม่ห้างส
เอวหน่อยฮะเอวหน่อย
เมื่อกี้ลูกเธอลงมาแล้วพี่แป๊บมาเลย เอาเบิร์ดเลยวะ
อยากแลอยากลุ้นอยากลองอยากจองเป็นคู่สร้าง แม่ห้างจากสาวตากลมมีหนึ่งในล้านใช่แล้วแก้วตาถึงมีราคีผ่านมาไม่เป็น
ต้องเจาะเท่ากันละฮะ
เลย
เจาะแรงแรงเจาะแรงแรง
กับเอ้ยโอ้สาวแม่ห้างนางมีดาวดีดีเอเลเดอสมปากการนางนี่คือสิ่งที่ดีต้องการพอเคยจะเจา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 ะเคยจะเจาะจะเจาะจะเจาะเจาะเจาะเคยจะเจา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 ะ
เดี๋ยว
เมื่อยวะ
อัดขอยานวดนะครับแอลเคส โอ้ย
น้องเขายังไม่ผ่าน
เออเดี๋ยวว่ากันวาง
อีกคนนึงอีกคนนึงก็ได้
เดี๋ยวกูพักก่อน
เป็นอะไรเนี่ย
ไม่ร้องเพลงนี้มานานแล้ว
เดี๋ยวคอยพูดบ่
คุณไปทำให้น้องเขาดู
อ่ะสักหน่อย
อย่างที่คุณเคยทำกับผมตลอด
ครับผม
ผม
ไปเถอะ
เอา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ยโอ้สาวแม่ห้างนางมีดาวปีดีเอเลเดอร์ศพผักการนางนี่คือสิ่งดีๆต้องการพอเคยจะเจาะเฮ้ย โอ้ยโอ้ยอุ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 ้ย อุ้ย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 เอาอีกสิไปมามาไปมาไปเฮ้ยไปมา เอา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เหลืออีกคนนึงอันนี้คือ
ทำไมกูร้องเพลงนี้กูเหนื่อยจังเลยวะ
อีกคนนึงนี่คนนี้คืออยากส่งศรีสะเกษเข้ามาส่ง
ส่งเข้ามาส่งเข้ามา
ส่งเข้ามาเลยเดี๋ยวเดี๋ยว เชิญเชิญเชิญเลย
จักหน่อยจักหน่อย
ให้ไปเตรียมตัวด้วย
วอมวอมวอม
เอาแบบช้าๆได้ไหม ผมอยากดูสโลว์ คำเอ้ย โอ้ดาวแม่ห้างนางมีดาว มีดี